ทำแบบนี้จะดีเหรอก้อย ฉันอึดอัดว่ะ สงสารลุงจ๋าแกด้วย ก็พ่ออยากทำเหตุผลทำไมล่ะ แต่ทำแบบนี้มันเกินไปนะ ทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจ แล้วแกคิดว่าฉันสบายใจเหรอ อยากทำ
สวัสดีครับยังไงลูกสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน น้อง Folk สวัสดีครับแม่ก่อนลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเร็ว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 มาสวัสดีครับแม่ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยเก่งว่ะเก่งว่ะลูกชายใครว่ะเก่งคนเก่งคนเก่งลูก น้อง Folk ครับ
ฉันหิวแล้วอะไปหาอะไรกินกันเถอะ
น้อง Folk ครับ
ฉันก็หิวเหมือนกันว่ะแก
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม้ใครอ่ะ อ๋อผลไม้ของอาพิษณุ ที่ฝากมาขอโทษนะ ฝากพวกมือด้วย แล้วเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะ ก็นอนรักษาตัวอยู่ ฉันน่ะนับถือน้ำใจเฮียจริงๆเฮียนี่แยกแยะออกนะ มนุษยธรรม โทสะ สุดยอด ความจริงนะว่าน่าจะปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งก็ได้
สวัสดีครับเหรอลูกสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ก่อนลูกสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับมาลูก
ว่าเจอมาแล้วก่อนที่ว่าจะช่วยมันเนี่ยนะ
สวัสดี โอ้ เป็นไรเป็นไรเป็นไร
มันคุ้มมากกว่าที่เราจะเสี่ยงชีวิตช่วยมัน
สวัสดีครับมาลูกสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อครับ
อานนท์อีก